เป็นเรื่องราวชีวิตของชนเผ่าที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในหลวงของเรานะครับ
Nga majole khone ni mamu me jole mine nga jole ne phashi mine glang shaya yo du thane ma.
ซึ่งบรรพบุรุษของเขา
นั่นนี่สิ
ในนี้ผมหมายถึงชนเผ่าหลายๆชนเผ่าที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยของเรา ในช่วงนั้น ผมยังเป็นเด็กนะครับอยู่ที่อำเภอพร้าวผมก็ยังจำภาพนั้นได้ดีครับคือคุณตาท่านนี้ท่านเป็น ชนเผ่าอาข่าครับปู่ย่าตายายของเขาอพยพมาจากจีนในช่วงนั้นท่านผู้ชมคงจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในประเทศจีนนะครับพอมาอยู่ ประเทศพม่านะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีชายแดนติดกับประเทศจีนต่อมาประเทศพม่าก็เกิดปัญหาความเดือดร้อนขึ้นอีกพวกเขาก็ได้คุยและได้พูดกันว่าในหลวงของเราในช่วงนั้นน่าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับท่านมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีและเป็นคนดีนะครับก็เลยพากันเดินทางอพยพมายังประเทศไทยของเรานะครับซึ่งก็ใช้เวลาหลายวันหลายคืนนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มาฟังกันครับแล้วผมจะสรุปให้ฟังอีกทีในตอนท้ายคลิปครับลูกสาวของเขาคือป่าไม้นะครับแล้วก็น้องทีซึ่งเป็นหลานชายนะครับ จะเป็นผู้แปลให้อีกทีนะครับ
Ade ada yang mengalai ne.
พูดถึงในหลวง
ทำก็เลย
บรรยากาศก็เงียบ
ada yang mengalai.
เขาบอกอยากจะร้องไห้นะป่าไม้ก็เช็ดน้ำตาบรรยากาศก็เงียบไปครับ
คือ ได้ยินชื่อกิตติศักดิ์ของรัชกาลที่9ในหลวงของเราเนี่ยครับว่าเป็น กษัตริย์ที่ดีอะไรเงี้ยครับ มีเมตตา พ่อก็เลยแบบ เอา
爸有时间都没有了。
อ๋อพ่อก็เลยแบบว่า
น้องทีแปลออกมาหลายคำพูดผมต้องเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าเป็นคำพูดที่อ่อนไหวกับคนหลายฝ่าย ก็เดี๋ยวจะให้ ป่าไม้ครับซึ่งเป็นลูกสาวช่วยแปลให้นะครับว่าที่พ่อพูดมาทั้งหมดนั้นเขาพูดมาถึงไหนนะฮะ แล้วก็อาทีเป็นคนช่วยเสริมป่าไม้ช่วยแปลพ่อพูดว่าไง
โอเคเมื่อกี้ที่พ่อพูดนี่คือ ที่มาจากเมืองจีนก็คือปู่ทวด ของทวดของพ่ออีกทีนึงก็คืออยู่เมืองจีน แล้วก็แต่ว่าพ่อเกิดที่พม่าแล้วก็อยู่จนถึงอายุ36ปีแล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองไทย เพราะว่าถ้าอยู่พม่าก็คือเป็น จะอยู่จะกินก็ลำบากเงี้ยค่ะ ก็เลยย้ายมาอยู่เมืองไทย
พม่า
ประมาณนี้ค่ะ
เคยเล่าชีวิตความลำบากตอนที่อยู่พม่าเนาะ
พม่าเป็นจังไงอายุเยอะๆจีดออายุ
ต่อไม้แปลที่พ่อพูดเมื่อกี้
อ๋อไม่มีไฟฟ้าใช้
โน่ก็แบบจะมีอยู่จี
เขาบอกเขาช่างมัน เราไม่เราเบอร์มาบอกมาเมีย
คือไม่อยากเป็นเขาอีกไม่อยากไปสู้รบเงี้ยคือเราหาอะไรได้คือต้องไปจ่ายเขา เดือนหนึ่ง4 รอบเงี้ย คือ ลูกตัวเองก็จะกินไม่พออยู่แล้วต้องเอาไปให้คนอื่นอีกทีนี้เลยแบบทนความลำบากไม่ไหวครับเลยหนีออกมา เมืองไทยเนี่ย
ย้
ายจากพม่ามาอยู่เมืองไทยได้32ปีนะ
ได้32ปีตอนนี้เป็นคนไทยเนาะได้บัตรมานานแล้วเนาะ
ได้นานแล้วครับ
ก็เลยไปอยู่ที่นี่
ครับ
ทำไมถึงตั้งใจมาอยู่เมืองไทย
ประเทศไทยเป็นจะมีในอื่นจี
ให้ยอมยอใช้ยาเด็กจีแต่แหละน้ำมาก่อนนี่
คิดว่ามาอยู่เมืองไทยนี่คือจะสุขสบายกว่าเงี้ย
สุขสบายกว่า
ไอ้ชอบมันลาบิจานี่คือมันลาเบอร์ ซาคือแล้วมันบิยาเบอร์
คือจะได้ไม่ต้องสู้รบอีกอะไรเงี้ย
อยู่นี่ส่วนมากทำอะไรอาทีในหมู่บ้านนี้
อยู่นี่ส่วนมากก็เช้าให้น้ำขุ่นก็ชาครับชาเป็นหลักเลยครับผม ครับ
มีรายได้จนส่งลูกหลานเรียน
ครับกับชานี่แหละฮะเรียนจบสูงแค่ไหนก็ชานี่แหละครับ
พูดถึงเราเดินทางมายังไง
น้องก็ไป
เดินกี่วันมาถึงบ้านเรา จากที่
ก็มาเชิญช่วยล่ะรู้จีล่ะ
ไทยเมืองอ่ะก็มาช่องอะไรมา
อ๋ออันนี้นั่นใช่
เดินมาหรือว่าไง
พอจะส่งมาช่องเลย
อ๋อเดินมาจากพม่า เดินมาจากพม่า มาฝั่งไทยนะครับเดินทาง3 วัน
เธอทำมาขายเมีย
ครับ
เดินด้วยเท้า
ครับผม
เธอทำมาขายเมียเธอไทยนะไทยมือ
บ้านละที่สิตาที่ปาชอนเจีย
คนปามาเหมือนน่ะมาละบือเหมือนน่ะมาไอ้ที่ช่วย
อ๋อ
เดินหลบๆซ่อนๆมาครับต้องเดินกลางคืน คุณยายบอกโดนปล้นกลางทางด้วยครับหลายคืนหลายวันกว่าจะเดินทางมาถึงประเทศไทยครับ พ่อนี่ส่วนมากทำของโครงการหลวงเนาะที่เป็นป่าไม้เขาเรียกป่าไม้ก็มีลูกสาวก็เลยใส่ชื่ออะไร
เกิดที่ป่าไม้ก็เลยเรียก
เกิดที่ป่าไม้เลยเรียกป่าไม้เลย
เรียกป่าไม้ ให้พ่อพูดถึงเรื่องไอ้ความรู้สึกต่อ
ประเทศไทย
ในหลวงอะในหลวงพระเทพ
อ๋อ น้องก็เป็นรัชกาลที่9พระเจ้าอยู่หัวไป นุมาอยู่หนึ่งอย่างจี
啊，有那我嘛叫来可能你妈木咩？叫来面呢？我叫来呢，怕西面呢，个人下也要读他那一嘛。
อ๋อ นั่นนี่สิ
มึงกับแม่กูจะร้องไห้อ่ะ
อ๋อมึงจะร้องไห้ทำไม
他们打的都那
哎，
上哪里嘛？
啊对啊，他有问啊来呢呢。
อ๋อ
我那草原。
他们叫来啊，对啊，他有问啊来。
ว่าไง
แปลเลยไหมฮะ
ได้
อ๋อ คือ ได้ยิน
พูดถึงในหลวงแล้วก็เขาบอกอยากจะร้องไห้ครับ
คือ ได้ยินชื่อกิตติศักดิ์ของรัชกาลที่9ในหลวงของเราเนี่ยครับว่าเป็น กษัตริย์ที่ดีอะไรเงี้ยครับ มีเมตตา พ่อก็เลยแบบ เอา
爸有时间都没有了。
อ๋อพ่อก็เลยแบบว่า ยังไงเราอยู่ที่นี่เราก็ลำบากเราไปข้างหน้า เราคิดว่าเราจะได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะในหลวงรัชกาลที่9เป็นอะไรที่ กษัตริย์ที่ดีมากที่สุดอันนี้ครับ เขาก็เลยเดินทางออกมา
那，对啊，啊，ประชาชนละก็เธอเด็กไงซะบุ
ที่ได้บัตรประชาชนก็เพราะรัชกาลที่9นี่แหละ
รัชกาลที่9ชลิภาคไงซะบุ มีเนี่ยนี่มาคือเสียรู้จะซาดูดูไอ้คนเมียจีบัวดูไอ้ช่างคนเมีย是这个也得变了，มึงน้อยละมันชูญาละป่ามามาเหอะ เมียจะซาดูกเมีย
ไม่รู้
นะ
สรุปแล้วเมืองไทยดีที่สุด
ครับผม
มาพึ่ง พระโพธิสมภาร
ครับผม
จีบบ่จอกหลังเสียลงอ่ะ
พ่อมีอะไรจะพูดไหม
จริงยังไงจีนะ
ความในใจจะพูด
ความในใจ ความในใจเกี่ยวกับอะไร
ความรู้สึก ความรู้สึกตอนในหลวงก็ได้โครงการหลวงที่พ่อได้ทำงานด้วยเนี่ย
ตัวก็จะมาเสียอย่างมาอุ้มหอมเมียหรอ
พ่อบอกไม่รู้จะพูดยังไง
พูดไม่ออก
เธอลูกก็มาอีกหอมเมีย
พูดถึงในหลวงแล้วจะร้องไห้ ตื้นตันใจ
ตื้นตันใจ
เราก็มาอีกหอมเมียมาไง
คลิปนี้ก็ จบโดยที่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะตื้นตันใจพูดถึงในหลวง ก็โอเคลาท่านผู้ชมก่อนครับคุณพ่อ
บ๊ายบายได้เหรอจ๊ะ
ครับผมสำหรับครับเป็นเนี่ยเหรอ
บ๊ายบาย
ครับผม
ครับครับ คุณแม่ว่ามีอะไรจะพูดไหมคุณแม่พูดดิ
ก็จริงเยอะๆใช่ไหม
มายิ้มไงเนี่ยมา
อยู่เมืองไทยเป็นไงดีไหม
เมืองไทยเหมือนยอดเยี่ยมนะเจ๊
มีความสุขไหม
มีความสุขครับดี
นะเป็นคนไทยแล้ว
รบบอกตัวข้าละ
แปลว่าอะไร
มีที่เก็บชา มีที่หาเงินเยอะแยะ
มีที่ทำมาหากิน
ครับผม
ครับ
ครับ
แม่ลาท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบาย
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 คลิปนี้หวังว่าคนไทยที่ ดูแล้วอาจจะ รักเมืองไทยมากยิ่งขึ้นครับอยู่ที่ไหนก็ ไม่สุขใจเหมือนอยู่เมืองไทยบ้านเราครับคนที่เดือดร้อนอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเขายัง หวังที่จะมาพึ่งเมืองไทยครับก็เมืองไทยยังมี3สถาบันหลักอยู่เป็นเสาหลักของประเทศนะครับ เรื่องราวทั้งหมดอาจจะไม่ถูกต้องถูกใจสำหรับผู้ชมบางท่านนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่านี่คือความรู้สึกของคนแก่สองท่านที่ท่านมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยแล้วได้เป็นคนไทยนะครับ คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของการค้นพบแหล่งที่เป็นสวรรค์บนดินที่ห่างไกลที่น้อยคนจะไปถึงนะครับสวรรค์บนดินในป่าลึกครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ